สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู detail งานกระบอกเล็กของแบรนด์เขตนะครับ นะฮะ จะมีรุ่นอัศวะชัยยะนะครับ เป็นผ้าสี midnight นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นเมฆขลากับเจ้าสมุทรเป็นผ้าสี deep blue ครับ ตัวนี้ ผ้า สิบหก ออนริมแดงครับ นะครับ จะมี detail ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ เอกลักษณ์ detail ด้านในจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นจะมี detail แตกต่างกันหมดนะครับ อันนี้รุ่นอัศวะครับ นะฮะป้ายก็จะแตกต่างกันนะครับ งานปักไม่เหมือนกัน ต่อไปเป็นรุ่นชัยยะนะครับ ทรงกระบอกเล็กทุกตัวนะครับ นะฮะเรื่องราวด้านในนะครับ แตกต่างกันหมดเลย นะครับ สวยทุกรุ่นครับ detail ต่อไปเมฆขลานะครับ งานทรงกระบอกเล็กนะครับ สิบหก ออนริมแดง ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคานี้ถูกมากนะครับ สำหรับผ้าดิบ นะครับ ต่อไปนะครับ เจ้าสมุทรนะครับ นะฮะ ราคาไม่แรงครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ สนใจสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ ขอบคุณครับ